ทุกคนเราอยู่หาดใหญ่ในทุกคนต้องมีคำว่าในด้วยนะเนี่ยฮะทางที่รถตู้ข้างหน้าเนี่ยเข้ามามาจากถนนเพชรเกษม ซึ่งมาจากสนามบินหาดใหญ่ได้ แล้วก็ไปเอ่อโตนงาช้างน้ำตกที่สวยที่สุดนะฮะแล้วก็ถ้าเกิดเราเลี้ยวไปทางขวามือใช่ไหมก็ไปตลาดกิมหยงไง กิมหยงสงขลาสมิลา เรากำลังตามหาร้านพิซซ่าที่อร่อยเหาะดังมาก ตอนนี้มีสองสาขาที่เอ่อสายสองถนนนิพัฒน์อุทิศสองก็เรียกว่าสายสองแต่นี่หาดใหญ่ในทุกคนต้องมีคำว่าในด้วยนะ เพราะเป็นเมือง unseen town ที่ดังมาก แต่คนจะไม่ค่อยมีโอกาสแวะเพราะอะไรรู้ไหมนั่งเครื่องบินลงมาเสร็จก็ไปเช็คอินตลาดกิมหยงนู่นนี่นั่น ลืมนึกไปว่าหาดใหญ่ในนี่มันคือตรงไหนฮันคนที่มีบุญวาสนาส่งนะฮะถึงจะได้มาดินแดนหาดใหญ่ในนะฮะอารีนาหรืออาริชาเราออกเสียงถูก ต้องอารีนาเนาะ เห็นไหมเรายังเรียกผิดเลยเพราะอะไรรู้ไหมอยากให้ทุกคนจับผิดเราไว้ว่าเราเรียกชื่อถูกชื่อผิดอารีนานี่ไงป้ายทุกคนอารีนาจริงๆด้วยเปิดทุกวันทุกคนอารีนาบีซ่านี่ไง อารีนาพิซซ่านี่เห็นยังป้ายเลิศมากถึงแล้วเจอแล้วอุท้องฟ้าสวยมากนี่ฮะเส้นตรงด้านนอกทุกคนเห็นไหม บางจากเนี่ยก็คือเส้นเพชรเกษมที่จะไป โตนงาช้างไปสนามบินว้ายถึงแล้วทุกคน ถึงแล้วทำไงดีทำไมถึงไวมากเลยอารีนาพิซซ่า and ฮาลาลฟู้ดทุกคนนี่ฮะ ว้ายตายแล้วร้านรถมากเลยทุกคนจากที่จอดรถกว้างขวางทุกคน เดี๋ยวเราหยุดพักก่อนนะตั้งหลักก่อนทุกคนจ้ะเรามาแบบว่า unexpectedly มากๆ ทุกคนดูสิว้ายเห็นไหมนี่ทุกคนให้ถ่ายก่อน ที่กสิกรไทยอยู่หลังธนาคารกสิกรไทยเลยถนนเพชรเกษมเลี้ยวซ้ายถ้าเกิดออกถนนไปเห็นรถวิ่งไหมเลี้ยวซ้ายไปสนามบินหาดใหญ่เลี้ยวขวาไปหาดสมิหลาไปหาดเอ่อตลาดกิมหยงใช่ไหมลูกตลาดกิมหยงใช่ไหม ใช่ไหมตลาดกิมหยงไปทางนี้เนาะ พูดกับพี่หน่อยสิอืมนี่เขาจะงงค่ะว่าเราเป็นมิตรจนเกินไปทุกคนตลาดกิมหยงไปทางขวามือไปหาดสมิหลงสมิหลาทางเดียวกันเลยทุกคนอ่ะเราเข้าร้านก่อนแล้วกัน นะฮะเรามาช่วงที่แบบว่า คนออกคนเข้าอยู่ตลอดเวลาทุกคนจากมีเมนูแนะนำ recommended ทุกคนจากนี้ฮะ เนี่ยทะลุถึงก็จะเป็นคลองรอหนึ่งด้วยนะซ้ายเนี่ยฮะเลี้ยวซ้ายไปตามนี้เลยคลองรอหนึ่งแล้วก็โลตัสหาดใหญ่ในทะลุไปถึงนู้นสนามบินวัดควนลังนะฮะน้ำตกโตนงาช้างสตูลหลีเป๊ะก็ไปได้ทุกคนแต่ต้องเส้นเพชรเกษมนะแต่ที่เรายืนอยู่นี่คือเส้นในนะฮะเทสาพัฒนาทุกคนไปเข้าไปข้างในได้แล้วอันนี้คืออารีนาบีซ่าเมื่อกี้ที่ <coughs> ช่องนั้นเราพูดว่าอาริชาใช่ไหมออกเสียงผิดมีปูม้าผัดผงกะหรี่ด้วยนะทุกคนจ๋าเมนูแนะนำ กระพงกะเพราเนื้อสไลด์ทุกคนจ๋านี่ฮะ ว้ายตายแล้วทุกคนก็จะตื่นเต้นกับเราไหมอ่ะเพราะว่าเราถ่ายเราไม่อยากให้ใครรู้อ่ะว่าเรามาถ่ายเพราะว่าอยากบอกให้โลกรู้นะฮะเนาะเราก็ต้องถ่ายต้องระวังนิดนึงทุกคนจ๋าบางทีมันความเป็นส่วนตัวไงฮะเดี๋ยวนี้กฎหมาย แอล จี บี ที คิว โอ้อันตรายค่ะโพสต์ไม่ได้ต้องขออนุญาตนะฮะทุกคนไปเข้าไปข้างในกันค่ะไม่เป็นไรเราถ่ายเพื่อจะไปบอกต่อสิ่งดีๆนะฮะ ไปข้างในกันแล้วนะครับ นี่ฮะทุกคนลูกค้าเขาตลอดแล้วก็ร้านก็จะแบบมีชั้นสองด้วยนะฮะ มีชั้นสองด้วยทุกคน นะฮะสบายสบายมากๆเลยนะฮะ นี่จ้าทุกคนนี่ฮาวายเอียนนะฮะ แล้วก็ ซีฟู้ด นี่ซีฟู้ด แบบบรรยากาศสบายๆมากๆเลยทุกคน นะฮะอร่อยมากขอบอกเห็นไหมฮะจะมีรถสองแถววิ่งตั้งแต่สนามบินไปถึงรัตภูมิไปถึงนู่นเลยฮะนะฮะไปถึงนอกเมืองอำต่างอำเภอได้แล้วก็มีไปถึงสงขลาเลยทุกคน นะครับเดี๋ยวเราไปขอเมนูไหมจะได้ถ่ายเมนูให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับ คือจะบอกให้นะจริงๆอ่ะนางงามจักรวาลอ่ะที่เราไปเจอที่นครพนมอ่ะถ้าเกิดเข้ามาหาดใหญ่ในมาวัดหาดใหญ่ในมาเยือนวิถีชุมชนไทยมุสลิมที่อยู่ที่นี่กันแบบอย่างสงบสุขแล้วก็มีร้านมีรวงมีบรรยากาศชุมชนที่สร้างสรรค์นะฮะแล้วก็มากินพิซซ่านะก็จะต้องหลงรักนะฮะพิซซ่าอารีนาที่นี่แน่นอนนะฮะนุ่มดูสิทุกคน ขอกินไปพูดไปอย่าหาว่าอย่างงู้นอย่างนี้อย่างนั้นนะฮะทุกคน อืม อร่อยมาก อ่ะป้อน อืม นี่ค่ะ อร่อยมาก อย่างนางงามจักรวาลเนี่ยเขาไปหมดไปโปรโมทท่องเที่ยวทั่วโลกนะฮะ ใช่ไหมฮะ แต่เราก็โปรโมทร้านอร่อยอร่อยแล้วก็ที่พักน่ารักน่ารัก อย่างพรุ่งนี้เราก็จะไปหลีเป๊ะจะขึ้นรถตรงหน้าอารีนาเลยฮะรถจะมารับนะทุกคนแล้วก็ไปขึ้นเรือ ที่สตูลนะฮะ จากหาดใหญ่ใน ร้านอารีนานี่แหละไปสตูลก็เก้าสิบกิโลเองทุกคน แล้วก็พรุ่งนี้เราก็จะได้ดูบรรยากาศหลีเป๊ะนะฮะ แต่อารีนาไม่ได้ไปเปิดที่สตูลไงก็ต้องกินที่นี่ก่อนทุกคน อืมอร่อยมาก อืมกินแล้วชื่นใจยูสุ แบรนด์ของเขาเลยทุกคน นะฮะ อร่อยมาก อย่างที่บอกต้องย้ำบ่อยๆว่า หาดใหญ่ในนี้เราไม่ได้แคร์สื่ออยู่แล้วถูกปะ คนในพื้นที่เขากินกันเหมือนกับอุดหนุนกันและอยู่กันแบบ เขาเรียกว่าเจริญรุ่งเรืองฮะทุกคนแต่ถ้าเกิดชาวโลกนักท่องเที่ยวจะรู้สักหน่อยว่าหาดใหญ่ในอยู่ตรงไหนมีอะไรดีๆอยู่ตรงนี้อารีนาพิซซ่าอยู่ตรงนี้อะไรเงี้ยเขาก็จะแบบมาหาดใหญ่ทั้งทีเนี่ยก็จะนอกเหนือจากช้อปปิ้งแล้วก็ได้มาสัมผัสบรรยากาศน่ารักน่ารักอาหารอร่อยหลากหลายอาหารเช้าแบบอิสลามมุสลิมก็มีแบบไทยจีนก็มีตลาดนัดตลาดสดวัดก็มีมุมัสยิดก็มีแม้แต่ในร้านเนี่ยก็มีที่ละหมาดนะฮะทุกคน น่ารักมากหาดใหญ่ในจะเป็นเมืองน่ารักต้องมีคำว่าในด้วยฮะทุกคนบางคนเนี่ยไม่สนใจนั่งรถไปก็เข้าแต่ตลาดกิมหยงแล้วก็ออกไปเกาะยงเกาะยอสมิหลาไอ้นั้นก็จะเป็นอีกบรรยากาศท่องเที่ยวที่เป็นทะเลที่เป็นบรรยากาศเมืองเก่าของสงขลาทะเลสาบสงขลาใช่ไหมฮะน่ารักมากเมืองสงขลากับหาดใหญ่เรียกว่าอ๋อ คู่กันอยู่แล้วถ้าเกิดใครมายี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปดกิโลเองจากหาดใหญ่ไป หาดสมิหลาใช่ไหมฮะมีรถสองแถวขับรถส่วนตัวไปแต่ถ้าไปน้ำตกโตนงาช้างก็ประมาณยี่สิบ สามสิบกิโล ทะลุไปถึงสตูลก็ได้นะฮะพัทลุงก็ได้ไปทะเลน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ เอาแต่คุยขอกินก่อนนะฮะ อืมอร่อยมาก ทุกคนดูสิเต็มร้านเลยนะฮะทุกคน อร่อยมาก นี่ฮะทุกคน อืมทุกคนเดี๋ยวเราต้องโพสต์คลิปนี้ก่อนนะทุกคนจ๋าเดี๋ยวจะยาวไปทุกคนจ๋าอย่าลืมฝากอีกช่องหนึ่งนะ ชื่อช่องไม่ดีจริงครูไม่ไปเหยียบนะฮะจะเป็นอีกช่องหนึ่งนะฮะเป็นนี่หานอนรออยู่ทุกคน อืมอร่อยมากทุกคน อืมอร่อยมาก อืม อร่อยนุ่มนะกรอบนอกนุ่มในค่ะทุกคน อืมอร่อยมาก อืมดูคนสิทุกคน